ในมุมของ SME ในมุมของลูกค้านะครับ วันนี้ยิ่งต้องมารีบใช้ Platform 360 เพราะว่าใช้มือถือก็สามารถจองรถได้แล้วนะครับ เป็น Platform ที่ใช้ง่ายสะดวกในการใช้นะครับ ข้อที่ 2 ครับ เนื่องจากทาง 360 เนี่ยเขามี เครือข่ายรถบรรทุกกว่า 50,000 คัน ที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ อันที่ 3 ข้อดีนะครับ ค่าขนส่งถูกครับ เพราะว่าเป็นเหมือนกับผมใช้ศัพท์คำว่า backhaul ดีกว่า รถเที่ยวเปล่าที่ไปเที่ยวหนึ่งมีของ แต่เที่ยวเปล่านี่กลับมาไม่มีของเนี่ยครับถ้าเราสามารถไปใช้เขา นั่นคือต้นทุนค่าขนส่ง หรือราคาค่าส่ง หรือค่าใช้จ่ายค่าส่งก็จะถูกนะครับ ก็ฝากเชิญชวนนะครับ SME ทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่อยากจะใช้บริการให้นึกถึง 360TRUCK ครับ ขอบคุณมากนะครับ